ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องหลักสิบและหลักหน่วยกันนะคะ อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 จำนวนนับ 21 ถึง 100 นะคะ ค่ะจำนวนนับที่มี 2 หลักนะคะ เขียนโดยใช้เลขโดด 2 ตัว เลขโดดทางขวานะคะ ในหลักหน่วยแสดงจำนวนที่น้อยกว่า 10 นะคะ เลขโดดทางซ้ายในหลักสิบแสดงจำนวนทีละ 10 นะคะ ค่ะ ต่อไปเราเขียนตัวเลขแสดงจำนวนดินสอ และเขียนตัวเลขในแต่ละหลักกันนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะว่ามีดินสอทั้งหมดกี่แท่งคะ 36 แท่งนะคะ ในหลักสิบของเราค่ะ คือเลขอะไรคะนักเรียน เลข 3 นะคะ หลักหน่วยค่ะ เลข 6 นะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ หลักสิบอยู่ทางซ้ายมือนักเรียนนะคะ ส่วนเลข 6 ค่ะ ก็คือหลักหน่วยอยู่ทางขวามือนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนมีดินสอทั้งหมดกี่แท่งคะ 45 แท่งนะคะ หลักสิบของเราคือเลขอะไรเอ่ย เลข 4 นะคะ หลักหน่วย เลข 5 นะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ มีดินสอทั้งหมดกี่แท่งคะ 62 แท่งนะคะ หลักสิบของเราคือเลขอะไรคะ เลข 6 นะคะ หลักหน่วย เลข 2 นะคะ ต่อไปค่ะ มีดินสอทั้งหมดกี่แท่งคะ นักเรียนลองนับดู 57 แท่งนะคะ หลักสิบของเราคือเลขอะไรคะ เลข 5 นะคะ หลักหน่วย เลข 7 นะคะ ข้อต่อไปค่ะ มีดินสอทั้งหมดกี่แท่งคะ 81 แท่งนะคะ หลักสิบของเราคือเลขอะไร เลข 8 นะคะ หลักหน่วย เลข 1 นะคะ ข้อต่อไปค่ะ มีดินสอทั้งหมดกี่แท่งคะ 29 แท่งนะคะ หลักสิบคือเลข 2 หลักหน่วย คือเลข 9 นะคะ ค่ะจำนวนนับที่มี 2 หลักนะคะ เขียนโดยใช้เลขโดด 2 ตัว เลขโดดทางขวาในหลักหน่วยนะคะ แสดงจำนวนที่น้อยกว่า 10 นะคะ เลขโดดทางซ้ายในหลัก 10 แสดงจำนวนทีละ 10 นะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะเรียนกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้ชั่วโมงหน้าครูก็จะมาขึ้นเรื่องใหม่นะคะ